สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนขั้นตอนในการปลูกผักนะคะนักเรียน ตอนแรกเราก็มีการพรวนดินก่อนเนาะพรวนดินขึ้นแปลงก่อน นักเรียนดูที่รูปนะคะ พรวนดินขึ้นแปลงเสร็จนะคะ เราก็ จะมีการหย่อนเมล็ดลงไปตรงหลุมมันนะคะ พอหย่อนเมล็ดลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะทำการทำไมลูก กบหลุม ให้เรียบร้อยนะคะ เอาดินมากบหน้าเมล็ดให้เรียบร้อย เราก็จะต้องมีการรดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเรารดน้ำมันเสร็จต้นอ่อนของมันก็จะขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหมต้นอ่อนขึ้นมาละ ตอนนี้ยังกินไม่ได้นะคะ รอให้มันเจริญเติบโตแข็งแรงขึ้นมาก่อน ค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นผักต้นอวบๆน่ากินนะคะ ให้เราได้รับประทาน นี่เห็นไหมผักกาดโตแล้ว ได้ทานแล้วนะคะ อันนี้ผักกาดจ้อนแน่ช่วงนี้ใครได้กินจอผักกาดบ้าง อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ อันนี้ผักชีเนี่ยเห็นไหมถ้ามัน โตขึ้นแล้วเราก็สามารถทานได้ผักชะอม มีพริกด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ เก็บเกี่ยวเสร็จเราก็สามารถเอาไปทานรับประทานอาหารได้
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 เมื่อกี้นักเรียนดูคลิปเกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกผักไปแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 21 นะคะ กิจกรรมวันนี้ก็คือผักผลไม้ของเรานะคะ ให้นักเรียนสนทนานะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของผักผลไม้ที่มีต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ แล้ววาดภาพผักผลไม้ที่เด็กๆอยากปลูกนะคะ ประโยคแรกนะคะ เด็กผู้หญิงพูดว่าผักที่ฉันอยากปลูกคือ หนูอยากปลูกผักอะไรคะ ยกตัวอย่างเช่น อยากปลูกผักกาดใช่ไหมคะ นี่ขอผู้ปกครองช่วยเขียนให้น้องนะคะ หรือ สะกดให้น้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผักกาด ผลไม้ที่ฉันอยากปลูกนะคะ คืออะไรลูก ลูกอยากกินอะไรคะ อยากปลูกอยากกินอะไร ครูปออยากกินส้มนะคะ ครูปอก็เขียนไป สอ ไม่โท มอม้า ส้มนะคะ ปลูกไว้เพื่อทำอะไรคะ ปลูกไว้เพื่อรับประทาน แล้วนักเรียนก็วาดนะคะ ผักผลไม้ที่นักเรียนอยากปลูกในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนไปเขียนมานะคะ ว่าอยากปลูกผักอะไร อยากปลูกผลไม้อะไรนะคะ ปลูกไว้เพื่อทำอะไรนะคะ แล้วก็วาดรูปมานะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนมาต่อกับครูปอนะคะ ในวิชาที่2นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือนะคะ เตรียมพร้อมคัดไทยนะคะมาเลย แล้วเปิดไปที่หน้า 23 ก่อนนะคะ นักเรียน 23 เราจะมาอ่านสระเอานะคะ และวรรณยุกต์ไม้จัตวาก่อนนะคะพร้อมกันนะคะ กรอะกะปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋ากะเป๋า รอองอรองทอเอาเทาไม้โทเท้ารองเท้า ถออุงอถุงทอเอาเทาไม้โทเท้าถุงเท้า กออางอกางกอเองอเกงกางเกงในเมื่อนักเรียนอ่านพร้อมกันกับครูแล้วนะคะ ให้นักเรียนคัดนะคะสระเอาไม้จัตวานะคะ แล้วก็คัดคำกระเป๋ารองเท้าถุงเท้ากางเกงนะคะ แล้วคัดเสร็จแล้วให้มาต่อกันที่หน้า 24 นะคะอันนี้คือคัดตามรอยนะคะสระอะนะคะ มีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะทบทวนอีกครั้งนะคะสระอะที่มีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนรูปนะคะ เป็นไม้หันอากาศนะคะให้นักเรียนอ่านตามครูปอก่อนนะคะคำแรกนะคะ คอ อะ นอ ควันนะคะ ควันนะคะ ต่อไป ละ คอ อะ งอ คัง ระฆังนะคะ พอ อะ ดอ พัด ลอมอ รม พัดลมนะคะ สอ อุ สุ นอ อะ กอ นัก สุนัขนะคะควัน ระฆัง พัดลม สุนัขนะคะ นี่คือสระอะที่มีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนรูปนะคะ เป็นไม้หันอากาศนะคะ ให้นักเรียนคัดตามคำที่ครูปอพูดนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วไปเจอกันในวิชากิจกรรมวิชาอ่านให้แม่ฟังนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทุกคนนะคะ เตรียมหนังสืออ่านให้แม่ฟังขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านพร้อมๆกันค่ะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 31 ค่ะ บทที่ 12 นะคะ จะมาช่วยกันอ่านคำที่ประสมสระอูนะคะลูก มาดูค่ะ จมูก จมูก สะกดว่า จมอูก จมูก ปลาทู ปลาทู หมาจู หมาจู ชมพู่ ชมพู่ ยุง ยุง ลูก ลูก ผูก ผูก จมูก จมูก ปลูก ปลูก พูด พูด รูป รูป ค่ะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ไปฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ ฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ จะได้อ่านเก่งๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ